แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องลอดม่านหมอกหนาทึบปกคลุมเทือกเขาที่ทอดยาวสลับซับซ้อน เบื้องล่างในป่าทึบชื้นแฉะ เสียงแห่งชีวิตดูเหมือนจะดับสนิทลงแล้ว ท่ามกลางพื้นดินโคลนเลนคือภาพแห่งความสูญเสีย ร่างไร้ชีวิตกระจัดกระจายเกลื่อนหลังการต่อสู้อันดุเดือด ผู้เล่นคนหนึ่งใบหน้าฟกช้ำและเปื้อนเลือด พยายามฝืนตัวลุกขึ้นท่ามกลางเพื่อนร่วมทีมที่ล้มลง แต่แล้วก็ไออย่างแผ่วเบาสำลักสำลัก และล้มฟุบลงบนพื้นดินโคลนอันเย็นเฉียบ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าที่หนักแน่นก็ดังขึ้นทำลายความเงียบงันราวกับความตาย ร่างสูงใหญ่ของไฮคานปรากฏขึ้น รอยยิ้มเยือกเย็นและเต็มไปด้วยความพึงพอใจ ผุดขึ้นบนริมฝีปากเมื่อเขามองลงไปที่ผู้เล่นซึ่งกำลังใกล้ตาย เขาโน้มตัวลงเสียงพูดสบายๆแต่เต็มไปด้วยความดูหมิ่น เฮ้ Warlord นี่มันเกมที่น่าสนใจจริงๆ ก็เพราะมีอิสระมากเกินไปนั่นแหละ ถึงได้มีพวกประหลาดแบบนี้เยอะแยะไปหมด ไฮคานก้มตัวลงเบาๆ หยิบนาฬิกาแห่งสงครามของคนผู้นั้นที่ถูกมังกรสังหารขึ้นมา
ดาบที่ส่องประกายวาววับปักลงไปในพื้นดิน ห่างจากใบหน้าช้ำบวมของผู้เล่นนิรนามเพียงชั่วพริบตา เส้นผมบางส่วนขาดสะบั้น และกระแสลมจากคมดาบทำให้เขาตัวสั่นสะท้าน ดวงตาหลังแว่นที่แตกราว เบิกโพลงด้วยความตกใจ อ้าปากค้างกับกรีดร้องที่ไร้เสียง ไอเวนนั่นคือ เหนือร่างของเขา เงาของฮีคานทาบทับบดบังแม้กระทั่งแสงสว่าง สายตาของเขาคมกริบ ไร้อารมณ์ใด ๆ มองทะลุร่างของผู้ที่นอนอยู่แทบเท้า เสียงของฮีคานดังขึ้น ทุ้มและเฉียบขาด ทำลายความเงียบงัน เพื่อให้พวกแกเข้าใจชัดเจนนะ เมื่อกี้ฉันแค่เล่นสนุกกับพวกแกเท่านั้น แต่ฉันได้เดิมพันไปเยอะมากกับเกมนี้ ฉันขอเตือนแก และรวมถึงผู้หญิงคนนั้นด้วย คราวหน้าพวกแกจะไม่ได้อยู่อย่างสงบสุขแน่ สิ้นเสียง ฮีคานก็ก้าวเดินออกไปโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย และไว้ชีวิตเขา
ในป่าอันมืดมิด เสียงกรีดร้องอ้ายและเอื้อดังขึ้นแล้วเงียบหายไป เฮอคานกระโดดข้ามร่างของเหล่าแฟนคลับคลั่งของอีเลียอย่างรวดเร็ว เฮอคานเดินย่ำไปบนพรมใบไม้เน่าเปื่อยอย่างเงียบงัน พึมพำกับตัวเองเบาๆ ความหงุดหงิดฉายชัดในแววตาเย็นชา ฉันสาบานเลย ถ้าพวกมันยังกล้าตามมาอีกหลังจากที่โดนเตือนไปแล้ว นี่จะเป็นสงครามเต็มรูปแบบ เดินไปได้ไม่กี่ก้าวเขาก็หยุดชะงักกระทันหัน ความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในหัว แทนที่ความโกรธด้วยแผนการที่กล้าหาญและคำนวณอย่างดี เอาล่ะ เขาคิดพร้อมกับรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ผุดขึ้น ได้เวลาหาเงินเพิ่มแล้ว ยืนอยู่ท่ามกลางทิวทัศน์อันมืดมิดของหนองน้ำกิ้งก่า ที่ซึ่งต้นไม้สูงเสียดฟ้าคล้ายโครงกระดูกแห้งๆ เฮอคานก็เปิดใช้อุปกรณ์สื่อสาร เสียงของเขาดังขึ้น เย็นชาและเด็ดขาด ใช่กิวบังซูไหมครับ ผมเพิ่งเจอมังกรกิ้งก่าตัวหนึ่งที่หนองน้ำกิ้งก่า และผมจะขายตำแหน่งที่แน่นอนให้ในราคา 100,000 จี อะไรนะ พวกคุณคิดว่านี่เป็นการโทรแกล้งเหรอ ผมจริงจังมากนะ หลังจากการโทรในห้องมืดสลัวซึ่งมีกองหนังสือสูงเสียดฟ้า เฮอคานวางก้อนหินที่มีตะไคร่น้ำจับลงบนโต๊ะไม้เสียงดัง กึก
ในห้องที่รกไปด้วยกองหนังสือสูงลิบและม้วนกระดาษหนังเก่าๆ ฮีคานในชุดคลุมมีฮูดเดินตรงไปยังโต๊ะทำงาน เขากระแอมไอเล็กน้อย ดูประหม่าเมื่อเผชิญหน้ากับ NPC อาฮิมบรี แฮม ผมเอาของที่ท่านว่ามาให้แล้วครับ สิ้นเสียง เขาวางวัตถุรูปทรงคล้ายไข่ฟอสซิลลงบนโต๊ะไม้อย่างระมัดระวัง เหงื่อเย็นเยียบผดซึมออกมาจากขมับของฮีคานโดยไม่รู้ตัว ขณะที่เขากลั้นหายใจรอคอย ในใจของเขามีความคิดที่เต็มไปด้วยความกังวล ขอให้เป็นสิ่งนี้เถอะนะ ไม่อยากต้องพลิกแผนที่หาอีกแล้ว อาฮิมรีเงียบงัน ขยับกรอบแว่นขึ้นเล็กน้อย เลนส์แว่นของเขาเปล่งประกายลึกลับ เมื่อเขาสังเกตวัตถุอย่างตั้งใจ ความเงียบปกคลุมทั่วบริเวณ สายตาของอาฮิมรีกรอกไปมาที่ไข่หินร้าว ที่มีมอสสีเขียวประปราย หลังจากความเงียบที่ดูเหมือนไร้ที่สิ้นสุด ในที่สุดเขาก็เอ่ยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกว่า สิ่งนี้ใช่เลย เมื่อได้ยินคำยืนยัน ดวงตาของฮีคานเบิกกว้างทันที เต็มไปด้วยความประหลาดใจและความโล่งอก
อาฮิมบรีรับมันไป พลางพยักหน้าอย่างพอใจ นี่แหละคือสิ่งที่ข้ากำลังหาอยู่ ทำได้ดีมาก ประกายความตื่นเต้นฉายวาบในความคิดของฮีคาน เขากลั้นรอยยิ้มแห่งชัยชนะที่แฝงความคมคายไว้ไม่ได้ ใช่แล้ว ฉันเดาถูก ความยินดีสุดขีดทำให้เขารู้สึกว่าความพยายามทั้งหมดนั้นคุ้มค่า อาฮิมบรีมองดูเขา ใบหน้าแฝงความประหลาดใจเล็กน้อย เจ้าเร็วกว่าที่ข้าคิด ข้าคิดว่าคนอย่างเจ้าคงต้องใช้เวลานานกว่านี้ ได้ยินคำพูดที่ดูถูกเหยียดหยามเล็กน้อย ฮีคานก็สบถในใจ รู้อย่างนี้แล้วยังจะมอบภารกิจให้ฉันอีกเหรอ นี่มัน NPC ประเภทไหนกันเนี่ย เขากลั้นความไม่พอใจ บังคับให้เสียงหัวเราะแห้งๆ เล็ดลอดออกมา แล้วพูดด้วยน้ำเสียงกระวนกระวาย ฮ่าฮ่าฮ่าผมทุ่มสุดตัวเลยนะ เอาละท่านมอบภารกิจต่อไปให้ผมได้หรือยัง ทว่าแทนที่จะดำเนินการต่อ อาฮิมบรีกลับยกสิ่งของขึ้น สายตาของเขากลายเป็นจริงจังผิดปกติ เจ้ารู้ไหมว่านี่คืออะไร คำถามที่ไม่คาดคิดทำให้ฮีคานตัวแข็งทื่อ ความมั่นใจและความกระวนกระวายบนใบหน้าเขามอดหายไป แทนที่ด้วยความงุนงงจนพูดไม่ออก
NPC อาฮิมรีอธิบายด้วยสีหน้าจริงจังว่า เมื่อใดก็ตามที่เราสำรวจบริเวณรอบๆ ที่ซึ่งสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ปรากฏตัว เราก็มักจะพบสิ่งนี้ เขาหยิบวัตถุรูปไข่สีเข้มที่มีรอยแตกเต็มไปหมดออกมา และนั่นคือเหตุผลที่ผมตั้งชื่อมันชั่วคราวว่าศิลาแห่งการล่มสลาย ได้ยินชื่อนั้น เฮอคานกำมือแน่น ร่างกายของเขาแข็งทื่อไปหมด นี่มันแน่แล้ว เฮอคานคิดในใจ ภาพของชายชุดเกราะและหญิงสาวสวมผ้าคลุมที่ลึกลับแวบเข้ามาในหัว เหงื่อเย็นเริ่มผุดขึ้นที่ขมับ เมื่อจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายเข้าที่ เหตุผลที่พวกมันไล่ล่าฉัน เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมา ก้อนหินที่เปล่งแสงสีม่วงเรืองรองในใจเขา คือศิลาแห่งการล่มสลาย ซึ่งเป็นไอเทมสำคัญที่เกี่ยวข้องกับภารกิจหลัก เขาจำภาพชายชุดเกราะที่กำลังพูดคุยอย่างจริงจังได้ พวกมันต้องการให้แน่ใจว่าจะมีคนอื่นได้ครอบครองไอเทมนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่อาจส่งผลกระทบต่อภารกิจหลักทั้งหมดในอนาคต แต่ฉันกลับคิดว่าโดนหลอกตอนรับภารกิจนี้เสียอีก เฮอคานนึกย้อนถึงหน้าต่างภารกิจ ไข่ในรังที่ปรากฏขึ้นก่อนหน้านี้ด้วยความขมขื่น ซึ่งมีเพียงข้อกำหนดง่ายๆว่า ให้นำไข่จากรังกลับมา และไม่มีรางวัลอะไรเลย
ในหัวของไฮคานผุดความคิดอันน่าประหลาดใจขึ้นมา ไม่คิดเลยว่านี่จะเป็นภารกิจหลัก เบื้องหน้าเขา NPC อาฮิมบรีเอ่ยด้วยใบหน้าเปี่ยมด้วยความรู้สึกผิด ดวงตาของเขาสะท้อนความจริงจัง ข้าขอโทษ ข้ารู้ว่าภารกิจนี้อาจเกินกำลังเจ้า แต่เราก็กำลังเผชิญหน้ากับพลังอำนาจที่แข็งแกร่งและลึกลับ ดังนั้นข้าจึงต้องทดสอบความตั้งใจของเจ้า หลังความเงียบชั่วครู่ อาฮิมบรีมองตรงไปยังไฮคาน สายตาของเขาคมกริบและสำรวจ แล้วเป็นไง เจ้าพร้อมที่จะต่อสู้กับการทุจริตแล้วหรือยัง ความตั้งใจงั้นหรอ แน่นอนอยู่แล้วใต้เสื้อคลุม รอยยิ้มเย็นเยียบปรากฏขึ้นชั่วครู่บนใบหน้าที่ซ่อนอยู่ในเงาของไฮคาน เขากำหมัดแน่น ความมุ่งมั่นพลุ่งพล่านอย่างรุนแรง การได้เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจหลัก นี่คือโอกาสทองที่ไม่มีสิ่งใดเทียบได้
เฮียคานสาบานอย่างอาถรรพ์ว่าข้าจะอุทิศทั้งร่างกายและวิญญาณนี้ให้แก่ แต่แล้วเขาก็ชะงักไปกระทันหัน อาฮิมบุรีกล่าวต่อ ไม่ใช่ตอนนี้ โลกทัศน์ของเฮียคานแตกสลายเป็นสิ่งเสี่ยง เขาทำได้เพียงพูดติดอ่างว่า ขอโทษนะครับ NPC อหิมบุรียืนกอดอกตรงหน้า อธิบายอย่างใจเย็นว่า เจ้าคงเห็นแล้วว่าสัตว์ประหลาดพวกนั้นแข็งแกร่งแค่ไหน ข้าไม่คิดว่าจะมอบภารกิจเช่นนี้ให้คนใหม่อย่างเจ้าได้ เฮียคานยืนนิ่งงัน ในใจกรีดร้องอย่างตื่นตระหนก ให้ตายสิ ระดับของฉันต่ำเกินไปที่จะทำภารกิจต่อหรือนี่ เหงื่อผุดพรายบนหน้าผาก เขารีบก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวพยายามแก้ต่าง แต่อาฮิมบรีขัดจังหวะ พูดต่อด้วยน้ำเสียงแฝงในว่า อย่างไรก็ตาม หากเจ้าพูดว่าท่านจอมเวทอหิมบรี นิม โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิด บางทีข้าก็คงจะเต็มใจช่วยเจ้าฝึกฝน ข้าว่างั้นนะ สิ้นคำกล่าว สีหน้าเยือกเย็นของอหิมบรีก็หายไป แทนที่ด้วยรอยยิ้มกว้างจนหน้าขนลุก เขายื่นตัวไปข้างหน้า แลบลิ้น มือทั้งสองข้าง ยื่นออกไปราวกับจะตะครุบเฮียคาน
ประตูกลิ้งหนักหน่วงปิดลง ฮีคานสวมเสือคลุมเดินออกมา ทันใดนั้นการแจ้งเตือนระบบมากมายก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา ติ้ง คุณได้ทำภารกิจไข่ในรังสำเร็จแล้ว คุณได้รับฉายาศิษย์แห่งอหิมบรีแล้ว ภารกิจคำสอนของอหิมบรี 2 เริ่มต้นขึ้น หน้าต่างภารกิจใหม่ปรากฏขึ้น โดยมีใบหน้ายิ้มเยาะน่ารังเกียจของอหิมบรีอยู่บนนั้น ภารกิจกำหนดให้เขากลับไปพบนายท่านหลังจากที่บรรลุเลเวล 40 โดยมีรางวัลเป็นตำราทักษะและแหวนของผู้ไล่ล่าที่ล่มสลาย ฮีคานตกตะลึงไปชั่วขณะ ในใจเขาความทรงจำที่น่าอับอายพลั่นผุดขึ้นมา นั่นคือภาพตัวเขาเองที่หน้าแดงก่ำพูดตะกุกตะกักวิงวอนว่าโปรดรับข้าเป็น ในขณะที่อาฮิมบรีกลับทำหน้าเหลาะแหละ ยื่นหน้ามาใกล้หูเขาด้วยท่าทางเย้ยหยันว่า ว่าไงนะ ข้าไม่ได้ยินเจ้าพูดอะไรเลย ใบหน้าของฮีคานแดงก่ำด้วยความโกรธและความอับอาย มือของเขากำแน่น สั่นระริก เมื่อตระหนักว่าตัวเองถูกหลอกอย่างเจ็บแสบ ไอ้แก่คนนี้มันเป็นไอ้พวกหลอกลวงจริง ๆ ในอีกฉากหนึ่ง จากท่ามกลางทะเลเพลิง โครงกระดูกสัตว์ประหลาดยักษ์ที่มีดวงตาสีแดงก่ำกำลังคำรามผงาดขึ้น พร้อมที่จะทำลายทุกสิ่งรอบตัว
เสียงตะโกนหยุดการต่อสู้ดังกึกก้องไปทั่วสนามรบที่เต็มไปด้วยเปลวเพลิง ซากสัตว์ประหลาดเกลื่อนกลาดไปทั่วทุกหนแห่ง ควันดำลอยฟุ้งจากกองไฟที่มอดไหม้บ่งบอกถึงการสิ้นสุดของการต่อสู้อันดุเดือดท่ามกลางซากปรักหักพัง ผู้เล่นที่รอดชีวิตต่างถอนหายใจด้วยความโล่งอก ผู้เล่นคนหนึ่งยกแขนทั้งสองข้างขึ้นฟ้าด้วยความยินดี ขณะที่คนอื่นๆ ก็ไม่สามารถปิดบังความตื่นเต้นได้ทำได้ดีมาก เสียงหนึ่งดังขึ้นปะปนกับเสียงเชียร์ โอ้โห ในที่สุดก็เสร็จแล้ว ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความปิติยินดี ผู้เล่นอีกคนตะโกนเสียงดังว่า ใครต้องการการฟื้นฟูพลังชีวิตมาทางนี้ นักรบในชุดเกราะสีทองวิ่งเข้ามาอย่างกระตือรือร้น ทักทายด้วยการแตะมือกับหัวหน้าทีม พร้อมรอยยิ้มสดใสบนใบหน้า หัวหน้าครับ ในที่สุดกิลด์ของเราก็สร้างผลงานใหญ่ได้แล้ว หัวหน้าทีมยิ้มตอบกลับ นายพูดถูก บอกทุกคนให้พักผ่อนสักครู่แล้วค่อยมารวมตัวกันอีกครั้ง พูดจบเขาก็หันหลังและก้าวเดินอย่างรวดเร็วไปยังร่างเงาที่ยืนอยู่เงียบๆ ด้วยสีหน้าเปี่ยมด้วยความขอบคุณ เขาเอ่ยขึ้นว่า ผู้สนับสนุน ขอบคุณมากครับ คุณแข็งแกร่งกว่าที่เราคาดหวังไว้เสียอีก ผู้ที่ถูกเรียกว่าผู้ช่วยเหลือยังคงสงบนิ่ง ค่อยๆ ใช้ผ้าเช็ดมือสีขาวเช็ดบางสิ่งบางอย่างบนมือ เขาอยู่ในชุดเกราะที่ประณีตสีเงินและเขียว ใบหน้าดูสงบภายใต้แว่นตา หลังจากความเงียบชั่วครู่ เขาก็หันหลังเดินจากไป เสียงทุ้มต่ำและมั่นคงดังขึ้น ไม่เป็นไร
เขาดันกรอบแว่นเล็กน้อย น้ำเสียงสงบและค่อนข้างห่างเหิน ก็เพราะทุกคนสนับสนุนผมเป็นอย่างดีเท่านั้นเองครับ เมื่อได้ยินเช่นนั้น ผู้เล่นอีกคนก็รีบโบกมือ ใบหน้าและน้ำเสียงเผยความตื่นเต้นและซาบซึ้งใจอย่างเห็นได้ชัด ไม่หรอกครับ ถ้ามีแค่พวกเรานะ คงมีอย่างน้อย 5 คนต้องตายไปแล้วแน่ๆครับ เป็นเพราะคุณแท้ๆ พวกเราถึงทำภารกิจสำเร็จได้โดยไม่มีใครตายเลย จริง ๆ ตอนแรกผมก็ยังกึ่งเชื่อกึ่งสงสัยอยู่นะครับ ที่ได้ยินว่ามีผู้เล่นที่รับเงินเพื่อช่วยเหลือในการโจมตีบอส ผมดีใจมากที่ได้โทรหาคุณ <laughs> ฮ่าฮ่าพูดแล้วเขาก็เดินเข้าไปหาอย่างร่าเริง ยื่นถุงเล็กๆ ที่ป่องออกให้ นี่ครับไม่เยอะหรอกครับ แต่ผมแค่อยากให้คุณรับสิ่งนี้ไว้ ผู้เล่นสวมแว่นเหลือบมองถุง สีหน้าไม่เปลี่ยนแปลงแม้แต่น้อย นี่ไม่ใช่ค่าตอบแทนที่ตกลงกันไว้ แน่นอนครับ นี่เป็นส่วนเกินจากที่ตกลงกันไว้ อีกฝ่ายอธิบายอย่างกระตือรือร้น ไม่คำตอบสั้นๆ เย็นชาตัดบทเขา บรรยากาศรอบตัวผู้เล่นสวมแว่นพลันหนักอึ้งและมืดมิด แววตาของเขาคมกริบหลังกรอบแว่น น้ำเสียงแข็งกร้าวเต็มไปด้วยการคุกคาม ผมไม่ชอบการฝ่าฝืนกฎ
ผู้เล่นนิรนามตอบด้วยความสับสน เหงื่อผุดพรายที่ขมับ อาครับ ขอโทษครับ แต่ในใจของเขากำลังปั่นป่วน อะไรนะ ฉันคิดว่าเขาเป็นผู้ช่วยพระเรื่องเงินไม่ใช่หรอ เขามองแผ่นหลังของผู้ช่วยที่กำลังเดินเข้าไปในป่ามืดมิด ความคิดมากมายยังคงผุดขึ้นมาเรื่อยๆ ยิ่งกว่านั้น การที่ผู้เล่นระดับสูงมาร่วมการบุกระดับต่ำแบบนี้ มันก็แปลกจริง ๆ ตกลงแล้วคนนี้คือใครกันแน่ ทันใดนั้น ผู้ช่วยก็หยุดเดิน เขาไม่ได้หันหลังกลับมา แต่เอ่ยด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดว่า ถ้าอย่างนั้นผมจะเอาไอเทมทั้งหมดจากรังตามที่เราตกลงกันไว้ ผู้เล่นนิรนามลุกพรวดขึ้นยืน ตะโกนด้วยความประหลาดใจไปทางแผ่นหลังนั้นว่า แต่ในรังมันไม่มีอะไรมีค่าให้เอาไปเลยนี่ ผู้ช่วยไม่สนใจเสียงเรียก ยังคงก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง รอยยิ้มบางๆ และความพึงพอใจปรากฏขึ้นบนริมฝีปากของเขา ฉันโชคดีจริง ๆ เขานึกในใจ ไม่คิดเลยว่าจะได้โอกาสครอบครองศิลาแห่งความเสื่อมทราม
ท่ามกลางอวกาศที่ระยิบระยับด้วยละอองแสงเล็กจิ๋วคล้ายผงดาว กระบี่คมกริบเย็นเยียบสาดแสงสีน้ำเงินเรืองรองแหวกอากาศหายไปในความมืดมิด เมื่อได้ยินข่าวว่าจิ้งจกมังกรฟื้นคืนชีพ ชายหนุ่มอดไม่ได้ที่จะรู้สึกกังวล เกรงว่าหน้ากากฮาโฮจะเริ่มภารกิจแล้ว แต่เมื่อเห็นสัตว์ประหลาดดวงตาสีแดงฉานยังมีชีวิตอยู่ เขาก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก รอยยิ้มพึงพอใจปรากฏขึ้นที่มุมปาก เป็นแน่ว่ามันต้องล้มเหลวในการทำภารกิจแล้ว เขาร่อนลงเบาๆบนพื้นที่รกร้าง ภายในรังขนาดมหึมาที่สร้างจากกิ่งไม้แห้งกรัง เขานึกในใจว่า แหม การจะเอาชนะสัตว์ประหลาดระดับบอส มันไม่ใช่แค่เรื่องของการควบคุมอย่างเดียวหรอกน่าเขาค่อยๆ ดันกรอบแว่นตาด้วยมือที่สวมเกราะ รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ปรากฏบนริมฝีปาก ขณะที่ดวงตาของเขาวาววับด้วยความพึงพอใจ ตอนนี้แค่ฉันได้หินแห่งความเสื่อมทราม และขัดขวางไม่ให้หน้ากากฮาโฮทำภารกิจสำเร็จก็พอ คิดดังนั้นเขาก็เดินเข้าสู่รังมังกรอย่างเด็ดเดี่ยว แต่ก้อนหินนั้นกลับไม่อยู่ที่นั่นแล้ว
เขาทรุดลงอย่างกระทันหัน สองมือหุ้มเกราะยกกุมศีรษะไว้ด้วยความเจ็บปวดเงียบงัน เขากัดฟันแน่น ร่างกายสั่นระริก จากนั้นก็สบถคำหยาบออกไปดังก้องฟ้าดิน ในเวลาเดียวกันนั้น ในห้องมืดแห่งหนึ่ง แจยอนซึ่งกำลังนั่งนิ่งคิด พลันสะดุ้งผงกศีรษะขึ้น เขานั่งขัดสมาธิอยู่บนเตียง มือทั้งสองข้างประสานกัน สายตาอันคมกริบ จับจ้องโทรศัพท์ที่ส่องแสงริบหรี่ตรงหน้าอย่างไม่กระพริบตา ใบหน้าของเขาเย็นชา แฝงไว้ซึ่งความมุ่งมั่นที่บ่มเพาะมานาน ลมหายใจของเขาเริ่มหนักอึ้ง ทว่าดวงตากลับส่องประกายวาววับหน้าพรั่นพรึง แจหย่อนพึมพำ เสียงที่หนักแน่นดังก้องขึ้นในความเงียบสงัด ในที่สุดเวลานั้นก็มาถึงแล้ว วันเวลาที่ฉันจมดิ่งในความทุกข์ทรมานทั้งหมด ฉันบอกตัวเองมาตลอดว่า แค่พยายามอีกหน่อย ทุกอย่างก็จะดีขึ้น ทว่า
แจยอนกำหมัดแน่น กัดฟัน ความมุ่งมั่นอันแรงกล้าพลุ่งพล่านในดวงตา ชีวิตที่ประหยัดมัธยัสถ์นี้จบลงแค่นี้ ด้วยความฮึกเหิม เขาประกาศก้องกับตัวเอง ฉันจะทำ ฉันจะสั่งเนื้อวัว ความตื่นเต้นที่ถาโถมทำให้แจยอนยืนนิ่งไม่ได้ เขากระโดดโลดเต้นเหวี่ยงแขนขาอย่างมีความสุขในห้องเล็กๆ ฉันพยายามประหยัดค่าอาหารเท่าที่จะทำได้ เพื่อป้องกันสถานการณ์ฉุกเฉิน แต่ตอนนี้ฉันได้รับภารกิจหลักแล้ว คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ครั้งนี้ฉันก็ได้เงินเพิ่มมานิดหน่อย เขาพึมพำนึกถึงช่วงเวลาที่ได้เงินก้อนโตอย่างไม่คาดฝันในเกม ดังนั้นฉันคิดว่านี่คือรางวัลที่คู่ควรกับตัวเอง ใบหน้าของแจยอนเปล่งปลั่ง แก้มทั้งสองข้างแดงเรื่อด้วยความสุข ขณะจ้องมองหน้าจอโทรศัพท์อย่างตั้งใจ ถึงเวลาเปลี่ยนมันเป็นเงินจริงแล้ว เขาคิดในใจ นิ้วมือก็กดปุ่มอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นการแจ้งเตือนการทำธุรกรรมก็ปรากฏขึ้น ข้อความฝากเงิน 1,214,400 วอน จาก Warlord สว่างวาบขึ้น และยอดเงินคงเหลือในบัญชีของเขาก็พุ่งทะยานขึ้นสู่ตัวเลขที่น่าปรารถนา
แจฮยอนยิ้มกว้างด้วยความสุข พลางคิดในใจว่าสุดยอดไปเลย ทีนี้ก็ได้ไปกินเนื้อแล้วสิ ทันใดนั้นเสียงติ้งก็ดังขึ้นจากโทรศัพท์มือถือ เงินก้อนใหญ่จาก Warlord เพิ่งถูกโอนเข้าบัญชีทำให้ยอดเงินคงเหลือของเขาพุ่งสูงขึ้นอย่างน่าหวัง แต่ความสุขนั้นช่างสั้นนัก การแจ้งเตือนการหักเงินอัตโนมัติหลายรายการก็ปรากฏขึ้นตามมาติดๆ ค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ และตามมาด้วยหนี้ก้อนโต ความรู้สึกตื่นเต้นยินดีของแจฮยอนดิ่งลงเหวทันที เมื่อเขาตกตะลึงกับตัวเลขสุดท้ายที่เห็น จากตัวเลขหลักล้าน ยอดเงินคงเหลือในบัญชีของเขากลับเหลือเพียง 856 วอนเท่านั้น แรงกระแทกราวฟ้าผ่าทำให้แจฮยอนแทบกระอักเลือด เขากุมศีรษะพลางกรีดร้องอย่างสิ้นหวัง เขาสาปแช่งอย่างขุ่นเคืองว่า อาหารค่ำสเต็กบ้าบออะไรกัน ตอนนี้แค่ของกินยังซื้อไม่ไหวเลยทำไมกันนะ ฉันทำงานหนักแทบตายทำไมสุดท้ายถึงได้สิ้นเนื้อประดาตัวแบบนี้ แจฮยอนทรุดตัวลงกับพื้น กำมือทุบลงไปบนพื้นอย่างแรง เขาสิ้นหวังโดยสิ้นเชิง ในจังหวะเดียวกันนั้น โทรศัพท์มือถือที่อยู่บนโต๊ะก็สว่างขึ้น และสั่นเบาๆ บนหน้าจอเป็นข้อความจากโรเมนีนี่ยังอยู่ดีไหม นายจะอยู่ดีไหม นายจะทิ้ง W2 ไปเลยเหรอ เมื่อเห็นข้อความ แจฮยอนก็รู้สึกตัวขึ้น เขากำลังพึมพำกับตัวเองว่า โรเมนี ฉันลืมไปเลยว่าต้องแจ้งสถานการณ์ของฉันให้พวกเขาฟังแล้ว
ในห้องที่มืดสนิท แสงริบหรี่จากโทรศัพท์ส่องกระทบใบหน้าชุ่มเหงื่อของแจยอน เขากำลังพิมพ์ข้อความด้วยความเหนื่อยล้าและกังวล ผมคงทำวิดีโอต่อไม่ได้แล้ว เพราะมีพวกบ้าบอจำดูผมอยู่ นิ้วมือของเขากลับหยุดชะงักลง ก่อนที่จะกดส่งออกไป ความคิดหนึ่งก็พลันผุดขึ้นในใจ เดี๋ยวนะ เขาพึมพำ ดวงตาเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ เมื่อความจริงอันโหดร้ายประดังเข้ามา ความโกรธปะทุขึ้นมาแทนที่ความกลัว ภาพเลือนรางของบรรดาผู้ที่ตามล่าเขากลับปรากฏขึ้น แต่พวกมันไม่สามารถทำให้เขาสั่นสะท้านได้อีกต่อไป ทำไมฉันต้องระแวงพวกมันด้วย ในเมื่อฉันกำลังจะอดตายอยู่แล้ว ฉันทำอะไรผิด ฉันก็แค่เกมเมอร์ผู้บริสุทธิ์ที่กำลังสนุกกับเกมของตัวเองเท่านั้น ความขุ่นเคืองถึงขีดสุด แจยอนพลันดีดตัวลุกขึ้นยืน กำหมัดแน่น แววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นอันแข็งแกร่งดุจเหล็กกล้า ช่างมันเถอะ ผมไม่สนใจแล้ว ผมจะทำตามที่ใจต้องการ
ใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืนที่มืดมิด สุสานปรากฏขึ้นพร้อมกับความเยือกเย็นและความตาย สุสานหินโบราณตั้งนิ่งสงบ รอบๆ คือต้นไม้ที่แห้งเหี่ยว เปลือยเปล่า แต่กิ่งก้านแห้งกรังขึ้น ราวกับแขนของปีศาจ บรรยากาศที่เงียบสงัดจนน่าขนลุก พลันถูกทำลายลงด้วยเสียงอีกาที่ร้องแหลมบาดหู บนกิ่งไม้ อีกาสีดำสองตัว ดวงตาสีแดงฉานราวกับเลือดเกาะอยู่ตรงนั้น เสียงร้องของพวกมันราวกับเป็นลางบอกเหตุร้าย ทันใดนั้น แสงสีน้ำเงินอันน่าลึกลับพวยพุ่งขึ้นมาจากพื้นดิน ฉีกกระชากม่านรัตติกาลท่ามกลางควันสีดำและแสงเรืองรอง ฮีกันปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับนักรบโครงกระดูกผู้ซื่อสัตย์3คน ในขณะนั้นเอง แผงแจ้งเตือนระบบก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าฮีกัน พร้อมข้อความที่คมชัด คุณได้เข้าสู่พื้นที่ ป่ามรณะ ดึงฮูดคลุมหน้าจนมิด เผยให้เห็นเพียงหน้ากากฮาโฮที่เปล่งแสงสีน้ำเงินลึกลับออกมา ฮีกันเผยรอยยิ้มจางๆ แววตาของเขาฉายแววมั่นใจและเย็นชา พร้อมที่จะพิชิตดินแดนอันตรายแห่งใหม่นี้